So มาทะเลละพัทยาใต้ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่สามเมษเอ่อสามพฤษภา ดอกอะไรด้วยสวยๆนู่นทะเล พัทยาใต้ละมั่งอันนี้ โอ้ยกี่ปีบ่ได้มาทะเลก็ตั้งยี่สิบกว่าปีอะ ยี่สิบเอ็ดปีอะคิดดู มาไทยก็บ่ได้มา ทะเล ต้นมะพร้าว เพื่อนฝรั่งเขามาเที่ยวกัน เพื่อนฝรั่งเขาอยากมาเที่ยว โอ้ย อยากคักหลายเธอเอ้ย คักเนาะยายแหม่มก็ได้ไม่ไปถ่ายหรอก เฮ้ย
เรียนถ่ายไหม แรงมัน
ถ่ายตะหลังไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหม แมงหมัดหมัดตัวน้อยๆ
ได้ ตรงนี้วันนี้ค่ะ
<laughs> โอ้โห เห็นไหมมันเหนียวเหนียวเห็นไหมทะเลอะลมทะเลมันจะเหนียวเหนียว
เล่นหนัก แรง
โอ้ยมันแรงบ่เล่นนะ
เอาที่นั่งตรงไหนคะ
นั่งตรงไหน
ไหนนั่งแล้ว คนละร้อยจ้ะ ตัวคนละร้อย จ้า บาท อะไร
มีเสือ
ตัวก็ได้แล้วก็เสือ
ไอ้ไม่ไม่เอากะที่ห้องมา เดี๋ยว เอาไหม
เอาเสือมาปู
เออเสือก็บ้าน
แล้วก็เขาเธอสองคนมานั่งตรงไปฉันที่นั่งข้างล่างเอาเสือ อะไร
พวกเธอมานั่งเก้าอี้นี่
ทำไมจ๊ะ ยายยายเป็นการยายลำบาก
โอเคครับ Von sie sitzt hier hundert Baht am Boden fünfzig. Ist egal. ถ้าให้แกนี่แหละให้แกนั่งสบายๆเนี่ย Hier, du sitzt hier, kann du sitzt hier. Bequem. For this here bequem.
แล้วจากนี้ไปเป็น
Ja, für die Kleine, sie will nicht so normal. So นั่งเสือด้วยเนี่ย เออเสือก็ห้าสิบนี่จ้ะ
จ้าเสือ
เออเสือผืนนึงแล้วก็เป็นเก้าอี้นั่นแล้ว
จ้า แม่แม่แม่มันจะมา
เนี่ยก็ตรงเนี้ยก็ได้ เออต้องนั่งตรงกลางน่ะจ้ะ โอเค
ฉันเอาเกลือแล้วก็เอา
เอานับว่าบัญชีบาทที่นี่นับ
ฉันเอาเกลือ
เดี๋ยวห้าสิบเราก็อี้แล้วเด็กน้อยนะนะมันที่นั่งอยู่ว่าเด็กน้อย เสื้อผืนนึงนี่ยุดยังไงพอมัน ต้องเคลียร์กันก่อน
งูเขาเล่นน้ำ
เสื้อ
เอามานั่ง
ตัดไปไปนั่งลูกสมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายให้ฉันต่างหาก
อืม
อะไรใจ
ทั้งเล็กน้อยมันต้องนั่งล่างอยู่แล้ว <laughs> ฮะ วันนี้วันที่สามจ้าสามพฤษภามาเด้อพศสองพันหกสิบเจ็ดพศยี่สิบสี่ ปฏิโทษขออภัยนะลมแรงอ่ะฟังเสียง แดดร้อนออกไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะเดินไปนู่นมาอู้ยจะเดินบ่ได้เดี๋ยวจะลองถ่าย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมันคร่าวๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ พัทยาใต้หรือเปล่าไม่รู้นะ เอาฟังเสียงเอาเดินมามาดู ยี่สิบกว่าปีพอเห็นทะเลจ้ะ แดดร้อนแท้ๆเลย อืม มองบ่เห็น พัทยาใต้จ้ะพามานั่งมันเงียบดีพัทยาใต้ ที่นั่งคนละร้อยถ้าเป็นโต๊ะ อ่าเป็นเป็นเสื่อห้าสิบบาทเนาะค่ะ อะไรทุกวันนี้ก็แพงเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทแต่ก่อนนี้มันเราแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้มันร้อยอะไรก็แพงเนาะ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วไม่ได้มาทะเลคิดดูแค่นั้นก็พอยี่สิบเอ็ดปีบ่ได้มาทะเลถึงมาได้เมืองไทยก็ไม่ได้มาประมาณนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่มาเลยแต่ไม่ได้มาทะเลแค่นั้น ลมแรงหน่อยขออภัยเด้อมา ผ่อนคลายด้วยกันจ้ะ ห้าโมงเช้าร้อนจนอยู่จนเย็นๆนู่นแหละเอ้ย จะเดินถ่าย เฮีย ถ่ายให้ดูแล้วนะ Here Janet is size to dear โอเค เมีย น้ำมาที่ลงเล่นน้ำไปเนี่ยเอาชุดมาน้ำบอกโอเคเท่าไรถ้าจะ ไม่เล่นนะ แต่ตรงไหนเขาจะมีบ่อนเล่นนู้นตรงนู้นแหละลง แต่ก็ลงเล่นได้แต่น้ำมันบ่โอเค เหนียวขนาดยืนยังเห็นเหนียวนะ เหนียวตัว มันบ่ค่อย เขาบ่ทำความสะอาดเนาะ <laughs> ก็ที่พักตรงนั้นน่ะน่าอยากไปพักเนาะ ใกล้แต่ว่าที่ใกล้ติดทะเลอะมันจะแพงอยู่แล้ว โอ้ยสามเลย เขาทำแค่ถึงนู่นถึงทุ่น ประมาณนั้นตัวถ่วงน้ำไว้เล่นได้ถึงนั่นห้ามเกินนั่นมันลึก เอ้น้ำแปลกเนาะตรงครึ่งทางนี่ถึงทุ่นน่ะน้ำสีออกสีสีสีแบบ ทราย แต่ตรงกลางๆมันเป็นสีฟ้าเออทะเลแปลกเนาะ <laughs> ทะเลแปลนสีแปลงสี โอ้ยอยากเล่นในเรือเรือใบเด้เนาะบัดนี้ เห็นไหมชะละทรายมันบ่สะอาดเลยอะ ทรายมีแต่ขวด เขาไม่ทำความสะอาด ไม่ค่อยมีคนแล้วก็เงียบๆฝรั่งเงียบมาก และชอบแบบเนี้ยไม่มีคนพลุกพล่านดี โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจสาวไทยด้วยค่ะเด้อพาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆสดชื่นไปด้วยกันเนาะ โอเคขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวต้นคำจะพาถ่ายอะไรก็คอยดูอีกทีนึงเนาะค่ะบ๊ายบายไปละจ้า